โฟกัสมันต้องอย่างนี้อ่ะ เออ มันมันมันไม่ต้องไปโฟกัสเรื่องไอ้บริษัทเรื่องของสินค้าอย่าเพิ่งไปเพิ่งอย่าเพิ่งไปโฟกัส ให้ท่านโฟกัสของตัวท่านก่อน สามเดือนเองไม่นานหรอกท่านเออแต่อย่างเงี้ยเราโอ้โหท่าน มันน้อยมากอ่ะมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตแล้วก็มือถือแล้วตัวท่านเอง อืมมันไม่มีอะไร ง่ายมากๆอ่ะ ผมดูแล้วเออง่ายมากเลย เห็นไหมท่าน เออ มันเป็นอะไรที่ การสร้างตัวตนนี่มันแบบโอ้โห มันถูกมากอ่ะถูกจนเรามอง <laughs> มองมันมีค่าน้อยอ่ะเห็นไหมถ้าเรามองอะไรที่แบบโอ้ต้องเสียเงินไปตั้ง ไปยื่นจดทะเบียนบริษัทชื่อภาษาไทยอังกฤษอะไรนะใช่ไหมฮะเออดูท่าน มันไม่มันต้องคิดอย่างนี้นะคิดให้ใหญ่ๆเรากำลังมาสร้างบริษัทบริษัทหนึ่ง เพื่อจะมาอยู่ฝั่ง passive เนาะมาโฟกัสเรื่อง ธุรกิจออนไลน์แบบ passive เนาะไม่ใช่ธุรกิจออนไลน์แบบ active นะอันนี้คุยคุยเข้าใจเนาะที่ผมคุยเนื้อหานี่คือ ธุรกิจออนไลน์แบบ passive เนาะเออเราไม่แบบ active ละออนไลน์ active นี่มันคือ ท่านต้องเฝ้าร้านต้องมีลูกน้อง ต้องมีโกดังเก็บของต้องมีระบบการเรียนการ training มันยุ่ง เออมา passive นี่เขามีระบบให้พบพร้อมทุกอย่างแล้วก็เราก็เอาแค่เอาคนเข้าไป ไปทำการพัฒนา เออให้เป็นผู้นำผลิตผู้นำเรื่อยๆเรื่อยๆนะเออฮะก็มีโรงเรียนสอนธุรกิจมีอะไรระบบอะไรก็เราไม่ต้องไปอะไรละเราไม่เน้นที่อย่างเดียวคือออกมาไลฟ์อย่างเดียว เห็นไหมงานมันต้องมีมีออกมาไลฟ์อย่างเดียวพอละหน้าที่เราหน้าที่หลัก นะผมก็เลยมาโฟกัสเรื่องนี้แหละ การสร้างตัวตนให้ได้ก่อนในเก้าสิบวันก็รายละเอียดได้คุยคุยสอบถามทางโค้ชไอซ์แล้วกันเนาะเพราะว่ามันมีอยู่ที่ท่านหมดละเนาะว่า จะทำอะไรแต่ละวันแต่ละวันนะ ในในเก้าสิบวันจะทำอะไร <laughs> มันคือสามเดือนนั่นแหละเดือนแรก อาการจะเป็นยังไงเดือนที่สองอาการคุณจะเป็นยังไงเดือนที่สามอาการคุณจะเป็นยังไงเดี๋ยวทางโค้ชเขาจะมีวิธีวิธีการว่า โคชชิ่งคุณไปถึงถึงถึงจบได้เออมันต้องดูแลกันอย่างนี้นะฮะอันนี้คือจะแบบ เป็นเราสุดเต็มเลยเนาะเออนะเนื้อหาก็จะมีอย่างเงี้ย ท่านก็เอาตามเนื้อหาเลยเหมือนผมนี่แหละ <laughs> ผมก็ลุยเนื้อหาตามนี่แหละ <laughs> ตามที่โค้ชไนท์ก็เอาอย่างนี้เลยเนื้อหาก็ เราก็แบ่งอย่างนี้แหละ เริ่มต้นแล้วก็ไลฟ์สองไลฟ์พอนะกลางคืนสี่ทุ่มเนาะตอนเช้าก็เนี่ยหกโมงเช้า แค่เนี้ย เช้าก็ไลฟ์ทีนึงหกโมงถึง เจ็ดโมงเงี้ยกลางคืนก็สี่ทุ่มถึงห้าทุ่มหกทุ่มแล้วแต่ท่านนะคลิปเหรอคลิปก็เอาไลฟ์ของท่านเนี่ยเอามาตัดต่อมันง่าย หรือท่านก็อยากไป เอาไปทำก็ได้ฮะเอาสิบห้าวิก่อนเออทางโค้ชอาจจะมีนะเริ่มต้นก่อนสิบห้าวิก่อน อืมอย่าเพิ่งไปเอาเนื้อหายาวๆเหมือนผมนี่เอาสิบห้าวิท่านก็ทำทำคลิปทำอะไรเอามาตัดต่อใน ในตัวแอป CapCut อ่ะเออ CapCut เขาจะมีการตัดต่อ จะเป็น CapCut เนี่ยจะเป็น ค่ายเดียวกับทาง TikTok เพราะฟังก์ชันมันเหมือนกันเป๊ะเลยอืมแล้วก็ไปตัดต่อใน CapCut เนาะเออเอาแบบง่ายๆนะท่านเอออย่าไป ไปเห็นไอ้พวก <laughs> อะไร บรรดาเทพเนาะ เทพมันทำโอ้โหผมไปดูนะพวกที่ เขาทำมาปีสองปีเขาโอ้โหมันเทพจริงเราเออไว้ก่อนเถอะเดี๋ยวค่อยค่อยพัฒนาไป ออกมาไลฟ์มันง่ายๆมันไม่มีอะไรเนี่ยออกมาไลฟ์มันง่ายสุดไม่ต้องไปไม่ต้องเทพอ่ะนะไม่ต้องเก่ง การไลฟ์สดนี่ท่านไม่ต้องเก่งนะ ไม่ต้องเก่งอะไรเลย มีอย่างเดียวขยัน ขยันออกออกหน้ากล้องอ่ะ ขยันออกหน้ากล้องวันละสองเวลาจบแค่นี้ <laughs> ขยันไปเรื่อยๆเดี๋ยวทางโค้ชไอ้เขาจะบอกว่าสัปดาห์แรกเป็นไงนะสัปดาห์ที่สองเป็นไงจะมี coaching เขาบอกอืมก็เหมือนนักกีฬาแหละท่าน เออนักกีฬาก็มีโค้ชบอกเอ้ย ช่วงแรกจะทำไงก่อน เหมือนนักตีกอล์ฟอ่ะผมไปเรียนตีกอล์ฟเพื่อจะเป็นนักกอล์ฟตีกอล์ฟได้นะไปออกรอบได้นะโอ้ยผมต้องไปตียังเขายังไม่ให้ตีลูกนะ อืมไปตีหญ้าก่อน หญ้านี่หมดเป็น <laughs> เออโค้ชผมนะ โค้ชผมยังไม่ให้ตีลูกเลยอาทิตย์แรกอ่ะ เออผมไปเรียนกอล์ฟกับท่านที่ไหนตรงในสนามกอล์ฟลานนาเนี่ยเห็นไหม ขนาดจะไปเอ่อเรื่องกอล์ฟ เขายังไม่ให้ตีลูกเลย <laughs> ตียอดหญ้าก่อนตีหญ้าจนว่า เหล็กเราอะไม้เราไม่โดนไม่หล่นพื้นอะ อืมตีอย่างเงี้ย ก็เหมือนกัน การออกมาไล่มันก็ต้องเล่นงี้ก่อนนะท่าน ไม่ต้องเก่ง มันแบบว่า learning and by doing เรียนด้วยทำด้วยมันถึงจะเป็น เก่งไม่กลัว กลัวขยันเนี่ยที่เขาได้ยินได้เขาพูดมาเนาะเอาเอาแบบนั้นออกมาเลยฮะแล้วก็เอาเอาตัวออกมาหน้ากล้องแล้วก็หัดแล้วก็โฟกัส เอ่อเดี๋ยวไปก็สามคลิปสองไลฟ์ต่อวันท่านทำไปเรื่อยๆ เออ เพราะว่าต้องเอาตรงนี้ก่อน การมาธุรกิจออนไลน์ นะพอท่านโฟกัสนี้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมก็มี part ที่สองเนาะ part ที่สองเกี่ยวเรื่องของการลงมือทำละเออจะมีเรื่องการลงมือทำสามร้อยหกสิบห้าวัน นะฮะเออสำคัญตรงนั้นอี และที่สำคัญ มันมี part ที่สามด้วยนะ โน่นอ่ะสามปีถึงห้าปีเอาว่าสำเร็จเป็น passive ให้จริงๆด้วยเพราะว่า เรามาทำเริ่มต้นเราเป็นแบบมุ่งไปที่โฟกัสเรื่องของธุรกิจออนไลน์แบบ passive ผมไม่ใช่มาแบบทำธุรกิจออนไลน์แบบ Active ผมไม่ได้ตรงนั้นนะ ผมมาทำธุรกิจออนไลน์แบบ Passive คือเอาแบบเอาระบบทำงานแทนน่ะ ผมจะต้องเริ่มต้นพัฒนาท่านตั้งแต่เนี้ย เออ ตั้งแต่ไอ้สามเดือนนี่แหละ <laughs> สามเดือนผ่านปุ๊บ ก็เข้าไปเรื่องของ สิบสอง เดือน หนึ่ง ปี ปุ๊บ ผมก็มีในส่วนของ part ที่สามคือ สามถึงห้า ปี เออนะตัวนั้นท่านจะเจอ เจอคำว่า passive ท่านละ พอมาถึง part ที่สี่ก็เรื่องของการเอาเงินน่ะนะเอาไปงอกเงย พอท่านได้เงินปุ๊บท่านจะเอาไปไหนเลยเอาไปงอกเงยในการ investor เป็นนักลงทุน ผมจะมี part ที่สี่คือ part สุดท้ายเนาะ part สุดท้าย เนี่ยเรียนกันเป็นสิบปีเลย <laughs> อยู่กับผมนี่เป็นสิบปีเนาะเนี่ยดูแลกันเหมือนกันเหมือนเป็นญาติพี่น้องนี่แหละดูแลกันไป สอนกันเป็นถึงนั่นอ่ะเพราะว่าทำไมเหรอ mindset ผมนี่มันมาจากระดับเจ้าสัวไง เจ้าสัวผู้ประกอบการที่เขาทำสิบปีขึ้นอ่ะทำสิบปียี่สิบปีสามสิบปีอยู่ในหัวผมนี่ ผมก็เลยได้ความคิดเข้ามาไง ผมก็เลยเอามาให้ท่าน เออใช่ไหมเราต้องคิดอย่างนี้ วิธีคิดต้องเอาใหญ่ๆ วิธีการก็เอาตามช่องเนี้ย <laughs> นะ ช่องที่รุ่นพี่ที่เขาทำมา มีผู้ติดตาม สองสามพันคนเนี่ยไอ้ที่ผู้ติดตามมาหมื่นคน หรือเอาผู้ติดตามที่ประมาณแสนให้เขาค่อย up level ขึ้นไปเรื่อยอืมเอาเอาใกล้ๆพวกเราก่อน เดี๋ยวมันจะท้อ โอ้ มันทำเก่งวะ <laughs> เฮ้ย มันทำเก่ง แล้วเราจะทำได้เหมือนเขาไหมเออมันจะคิดอย่างเงี้ย สมองมันชอบคิดอ่ะ อืมเอามันต้องเอาใจเอาใจเนาะ ลงมือ เอาออกมาหน้ากล้อง ฝึกนิสัย นิสัยของคนสำเร็จเนาะ เออ เนี่ย เนี่ย งาน งานการ การสอนผมจะมี ผมจะสอนเป็นสี่ part สอนเป็นสี่ part part หนึ่ง part สอง part สาม part สี่ ก็เหมือน อ่า อะไรอ่ะ อ่า อนุบาลนะ ประถม มัธยม มหาลัย เห็นไหม ผมก็มีสูตรมหาลัย <laughs> อนุบาลก็คือ เก้าสิบ วัน ประถมก็คือ สามร้อยหกสิบห้า วันนะ ส่วนมัธยมก็คือ สาม ปีถึง ห้า ปีนะ มหาลัยคือ เอ่อ โน่นอ่ะ สิบ ปี เอา เอาเรียนอย่าให้เรียนแบบ เอ่ออะไรกันผู้เชี่ยวชาญเนาะ เอาแบบเรียนแบบเจ้าสัวเลย สอนงานแบบเจ้าสัวเลย เพราะว่าเจ้าสัวเขาไม่มาสอนเราหรอก เออมีไหมไม่มีเจ้าสัวมาสอนไม่มีไม่มีเออมีผมนี่แหละมา มา มาสอนท่านนะ <laughs> สอนให้เป็นวิชาแบบเจ้าสัว สอนวิธีการเอาเงินไปงอกเงย เออเอาเงินไปงอกเงยโน่นอ่ะสุดท้ายนั่นน่ะเห็นท่านเห็นไหม เนี่ยไทยมาอยู่ในในกับผมนี่ก็ถือว่าเอออยู่กันยาวเลยอยู่กันยาวเออ เออแต่การไลฟ์สดผมก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนไปอีกระบบหนึ่งอาจจะพัฒก็พัฒนาขึ้นไปตามอายุเนาะ ก็นี่เพิ่งได้ห้าสิบ ห้าสิบเอ่อกว่าวันหนึ่งเนาะเออเนี่ย <laughs> เออ